เป็นท่าที่อ้อรอมากเลยอะ
Holla, holla, we going now, not this right. HG, we certified. Alpha, alpha, we go ride or die. Into the galaxy, not a vibe. Down, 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 down. Tell me if you're down, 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 down. Your body swerving left, right, left, right.
หนึ่งสองสามสวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนกลับเข้าสู่ช่อง MY K ME KEN ใครไม่เกณฑ์มีเกณฑ์เจ้านะจ๊ะ ก็สวัสดีปีใหม่ทุกท่านก่อนนะคะ จริงๆก็เป็นถ้านับเป็นปีใหม่อันนี้คือคอนเทนต์แรกของปีนี้เลยนะคะ แต่ถ้านับเป็นการลงคลิปก็คือก่อนหน้านี้ก็จะเป็น MY K ME KEN Pop Tier List 2023 นั่นเองก็ใครยังไม่ดูสามารถไปดูได้นะคะ ซึ่งวันนี้ก็กลับมาทำ reaction อีกแล้ว ซึ่งก็เป็นการกลับมา reaction Girl Group ที่บอกเลยว่าปีที่แล้วทำผลงานไว้โดดเด่น ดิฉันชอบ ดิฉันชอบ ฉันชอบนะคะ นั่นก็คือการกลับมาของ Girl Group วง ITZY ค่ะ ITZY กลับมาในรอบนี้นะคะ หลังจากที่ปล่อยเพลง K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  It's a piece of cake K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  yeah piece of cake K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  อาจจะสร้างความพอใจและความไม่พอใจให้หลายๆ คนในวงการ K-POP แต่ว่าฉันพอใจก็ถือว่าโอเค มีแรงที่จะ reaction ต่อไปนะคะ ซึ่ง ITZY เนี่ยกลับมาในรอบนี้ก็คือเป็นมินิอัลบั้มชุดที่ 8 นะคะ ที่มีชื่อว่า Born to Be แต่มินิอัลบั้มที่ 8 ที่มี 10 เพลงก็ถือว่าเอาเรื่องอยู่นะคะ การ comeback ครั้งนี้ก็คือว่าลีอาไม่ได้เข้าร่วมการ comeback ด้วยนะคะ รวมไปถึงอาจจะไปถึงWorld Tour เลยที่จะถึงนี้นะคะ เพราะว่ามีปัญหาสุขภาพน้องๆก็พักผ่อน แต่ว่าในอัลบั้มเนี่ยก็จะมีเพลงของน้องอยู่ ก็ฉันชอบ JYP ตรงที่เขาชัดเจนในเรื่องตรงนี้นะ ที่แบบไม่ต้องให้แฟนคลับไปต้องแบบคิดเองอะไรอย่างเงี้ยแบบไปภาวนา ขอร้องเองว่าเออยังอยู่นะยังอยู่นะ แต่ว่าเขาก็ยืนยันว่าน้องยังอยู่ในวงมีเพลงที่น้องแต่งมาอะไรอย่างนี้เนาะซึ่งเดี๋ยวเราจะขอ reaction 3 เพลงนะคะ ที่เป็นเพลงของ ITZY เนาะส่วนเพลงโซโล่เนี่ยอาจจะไม่ได้ทำ reaction เพราะว่าช่วงนี้ยุ่งมากแล้วก็งานเยอะด้วยนะคะ ก็ขอเอาแค่ title ขอเอาแค่เพลงที่เป็นของ ITZY ที่ปล่อย MV มา 3 ตัวก็แล้วกัน ก็จะมีเพลง Born to Be แล้วก็มีเพลง Mr. Vampire แล้วก็มีเพลง Untouchable นะคะ รู้สึกว่ารอบนี้ ITZY มาในธีมคอนเซปต์ที่ MV มีความ cozy minimal เหมือนน้อยๆ เน้น perform หรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจ เพราะดูจาก thumbnail ต่างๆ ก็เห็น mood คล้ายๆกันนะคะ เห็นมีแค่ Mr. Vampire เฉยๆ ที่อาจจะเอ้ย มี CG ซีไรไหมก็เดี๋ยวไปรอดูกันก็แล้วกันว่าจะเป็นอย่างไรนะคะเพื่อนๆ ซึ่งฉันไป research คนแต่งเพลงมานะคะสำหรับคนที่แต่ง Untouchable นะก็แต่งเพลงดราม่าของ aespa ด้วย แต่งเพลง Spicy แล้วก็แต่งเพลง Get a Guitar Salty and Sweet ก็แต่งของ aespa นะครับ ก็ถือว่าแต่งของ SM หลายเพลงอยู่นะ อีกคนนึงก็คือว่าคุณโนเดนะ ฉันไปดูของโนเดมา โนเดมีส่วนร่วมในการแต่งอัลบั้มนี้หลายเพลงเหมือนกัน แต่ว่าเพลงที่คุ้นหูเลยที่ฉันดูแล้วก็เห็นก็อัลบั้ม Be My Baby ไม่ค่อยคุ้นชื่อเท่าไหร่กับโนเดแต่ว่าบั้มนี้มีส่วนในการทำเยอะอยู่ก็เดี๋ยวรอดูอาจจะได้เห็นกลิ่นอายการทำเพลงเขาชัดขึ้นนะคะ โอเคนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไป reaction เพลงแรกกับเพลง Born to Be ดีกว่า เห็น feedback ดีการ comeback ครั้งนี้เขารู้สึกปลาบปลื้มใจสำหรับสายหูแตกก็ดีใจกันนะคะ ก็เดี๋ยวไปดูว่าจะถูกใจ MIKPK ไหม ฉันเป็นใครทำไมต้องมานั่นไปค่ะ let's go พี่น้อง โอ้โห
Come on, come on, I'm on it. Born to be, born to be, born to be, oh. Brand new
โหไปครับ
fire. 이젠 내 시간이야, let me turn the tide move. Eyes blue, silver. I'm shining like a star, go boom, go boom.
เอ อ
Sit down, enjoy the show, 'cause it's about to go down.
โหแดนเซอร์เยอะมาก
Trusting 한계를 넘어 now I'm running it. 딱 봐도 yeah, I'm the realest.
Don't you know?
절대 없어, 이건 nothing missing.
เป็น perform เหรอ
Yeah. 모든 시선들이 나를 향해. 잠든 감각들이 깨어나 I'll prove it. Don't need your permission. Every step I take is in victory lane.
remind หลายรอบละ
Yeah. I'm about to let this whole crowd go. Let's go. Crazy like 한 번도 느껴본 적 없는. Can you feel what I become now? Yeah, let's turn it up now. Born to be,
โอ้
born to be, born to be, oh, oh.
Born to be Born to be
Wild and free, oh, oh. 누가 뭐라 해도 I'ma
โหสะบัดกันสนุกมากอ่ะ
난 내 방식대로 always hit it harder. Born to be, born to be wild and free, oh, oh.
ฉันชอบกัน
한 번도 못 느낀 fierce sensation I'ma bring it. Get ready, don't be
따라오는 spotlight, watch me glow. Young and wild and free, 더 자신 있게 이제 nothing's going wrong.
Don't compare 다른 것들 just
มีความเป็นละครเวที musical ชิงช้าสวรรค์ contest
모든 시선들이 나를
ชอบอันนี้มากเลยอ่ะ
잠든 감각들이 깨어나 prove it.
ท่าเน้นมือชัดมาก โอ้โห layer เมื่อกี้อ่ะ
Let's turn it up now. Born to be, born to be,
โอ้
born to be,
ย่า
born to be
ชอบคอรัสมาก
누가 뭐라 해도 I'ma say it louder. 난 내 방식대로 always hit it harder. Born to be, born to
เออโอ้ เออ โอ้ แดนเซอร์เต้นชัดมากอ่ะ เตะเท้าสูงมาก เออ upbeat โห ดูแดนเซอร์ดิแย่งสายตาฉันได้บ่อยมาก เออ ได้แรงเห็นอัลบั้มแล้ว โมโหอะ Born to be Born to be Born to be รอบชิงแชมป์ฤดูหนาว ชิงแชมป์ฤดูหนาว มั่นใจได้เลยฉันพูดเลยว่า ITZY กับแนวใหม่เอาจริงๆนะ ถึงจะมาแนวแบบหูแตกดนตรีหนักหน่วงอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าไม่ได้เป็นหูแตกที่ฉันรู้สึก ฮะเอออะหรือว่าแบบนอยหรือว่ารำคาญหูเลยพูดตรงๆเพราะว่าแต่ละท่อนมันสวยมากท่อน pre hook อันนี้ก็สวย แล้วก็ทุกครั้งที่มีท่อนฮุกอ่ะก็จะมีเสียงคอรัสอยู่ข้างหลังตลอดอู้ย่าย่าย่าอะไรอย่างเงี้ยมันเลยทำให้ build feel เข้าไปเพิ่มขึ้นทุกๆฮุกตลอดเลยแล้วก็ดนตรีมีความเป็น electronic pop ที่จ๋ามากเรารู้สึกว่าตอน era ที่เป็นกากิก้าทำอ่ะ ก็ยังไม่ได้ถึงขั้นแบบ electronic pop ขนาดนี้อันนี้มันคืออิเล็กทรอนิกแบบจ๋ามากๆมันก็เลยรู้สึกว่า ITZY มันก็ไปอีกขั้นหนึ่งจริงๆที่แบบเขาโตขึ้นด้วยแนวคอนเซปต์เพลงจริงๆอ่ะถ้าเพลงนี้ก็จะมีความมีกลิ่นความแบบคล้ายๆกับ Ringo นะหมายถึงว่าเราไม่แน่ใจว่าดนตรีไม่คล้ายกันมันคนละแนวแต่ว่าพูดถึง pattern การร้องหรือว่าการฉีกแนวมาก็จะ ให้ feel ว่าITZY เริ่มโตขึ้นตั้งแต่ Ringo เป็นต้นมาจนถึงอันนี้ แล้วก็ชอบ Born to be ท่าเต้นก็สะใจมากแล้วก็ที่ไม่ชมไม่ได้แล้วก็คือแดนเซอร์ฉันคิดว่าแดนเซอร์น่าจะมาจาก One Million เพราะว่า ท่าเต้นนางชอบ ถ้าดูจากไอรายการ Street Fighter อ่ะก็จะมีความ remind ถึงอยู่แล้วก็ layer หลายๆอย่าง ค่อนข้างชัดในการแบบเพราะว่าฉันก็ดูแบบรายการแบบพวกแข่งแบบว่า ทีมใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ยใช่ก็ One Million ก็จะมีเสน่ห์ตรงนี้อยู่หลายๆจุดที่แบบเคยดูมาซึ่งก็ไม่แน่ใจว่า One Million หรือเปล่าอาจจะเคลมแรงเกินไปไหมก็ สะใจ Born to be Born to be เดี๋ยวไปดูขอ search ดู perform แบบหนึ่งว่า เป็นใครอย่างไร อยากดูท่าเต้นอ่ะขอดูท่าเต้นด้วยแต่จริงๆท่าเขาแย่งสายตาฉันมากๆเลยอ่ะ แล้วก็มาถึงแดนเซอร์นะชอบไหมชอบเพลงนี้ชอบมากเลยสะใจ perform ตลอดการแสดงเลยจริงๆคือมันพลั่งพลูออกมาไม่หยุดเลยกับการ reaction ของฉัน แต่ว่า part สุดท้ายอะ beat น่าจะ คือในมุมของคนทำเพลงฉันก็ไม่รู้นะแต่ว่าฉันว่าถ้าให้สะใจกว่านี้น่าจะต้อง beat ตุบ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 ยาวไปเลยเพราะอันนี้มันตุบตุบตุบแค่ท่อนของแชยองไหมเราไม่แน่ใจว่าท่อนก้อนตรงนั้นหรือเปล่าแล้วก็ท่อนหลังก็ปล่อยเป็นดนตรีเหมือนเดิมที่เหมือน hook แรก hook สองอ่ะก็ต้องรอฟังอีกหลายๆรอบว่ามันจะโอเคขึ้นไหมก็ไม่ใช่ว่าไม่โอเคเลยแต่ว่าคิดว่าถ้า ได้เป็น ตุบๆอ่ะน่าจะเลิศ แกทายถูกสื่อเบอร์ไม่ถูกปันนี้เลย 1 Million จริงด้วยเพราะว่าในรายการสิ่งไฟเตอร์มันมีท่าดอกบัวอันนี้อยู่อ่ะก็มีความคล้ายอยู่นะ Born to be เหมือนพวกนาง เป็นหลานฉลองภักดีวิจิตรระเบิดภูเขาเผากระท่อม perform หลายอันก็ดูเหมือนเป็นภูเขาเป็นการเบิกบานเติบโตเดี๋ยวขอดู perform เต็มๆกับ Born to be Born to be แล้วก็เพลงนี้ไม่ค่อยปวดหูด้วยนะหมายถึงไม่ใช่เพลงนี้ไม่ได้ขึ้นเสียงสูงด้วย หรือเปล่าหรือว่าจำไม่ได้เราอินกับ MV มากเกินไปเดี๋ยวไปดู dance practice กันนะครับไปกัน
Come on, come on, I'm on it.
ดูดิ แดนเซอร์เต้นชัดมากทำให้แบบมัน clean อะโฟกัสได้ทุกจุดเลย แล้วถ้ามือเยอะองศาคือเป๊ะ ฉันต้องซูมว่ะ เพราะว่า เต้นมันไกลมาก ชอบอันเนี้ย ดูดิ ดูดิ บิวดีมากเลยอ่ะ เปิ๊บเปิ๊บ
Let's turn it up now.
ได้แรง Born to be เอ้ย ชอบอันนี้มากเลยอ่ะ แค่การ move ข้างหลังของเขาเมื่อกี้อะที่เป็นแถวตัววีอะก็คือชัดมาก โอ้ชิงช้าสวรรค์คอนเทนต์สุดๆ ดูดิ เออ ชอบอันนี้มาก Born to be, born to be แม่ย่าย่า อู้หู เออ ดูความ electronic pop ของเขา โอ้ wave เลย โอ้ โอ้เตะเท้าสูงมาก เนี่ยปึ๊ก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 เห็นไหมมันกลับมาเป็นดนตรีปกติ ถ้ามันปึ๊กปึ๊กตลอด โอ้ แปลอักษร ปึ๊ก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 เห็นไหมกลับมาเป็น beat เดิม โอ้ถ้ามันตึกตึกตลอดเวลา มันคือไฟอะ บัลลังก์ไฟ ขนหีลุกไปเลย สะใจอะ ชอบ part หมุน layer เยอะมากแต่ว่าเป็น layer ที่ชัดหมายถึงว่าเห็นภาพชัดหมดเลยว่าทำอะไรกันบ้างโดยไม่ต้องแบบสงสัยอะเพราะว่าเอาจริงๆอะเราว่าในทีมแบบ crowd ของเกาหลีอะอาจจะไม่ได้เด่นเรื่องการทำให้ layer มันชัดในท่าเต้นเพราะว่าด้วยความที่ detail ของ choreograph มันเยอะมากสำหรับเรานะ เราก็เลยไม่ได้เป็น taste สายแบบเกาหลีในการแบบดู crowd ต่างๆเราจะไปถนัดฝั่ง Royal Family ฝั่งแบบ ยุโรปอะไรอย่างนี้มากกว่าเพราะเขาชัดแต่ว่าอันนี้ทำได้ชัดมาก ดี ยอม Born to be born to be born to be เดี๋ยวเราไปดู Mr. Vampire กันดีกว่าดีต่อคืออะไรดีกว่านะคะเพราะว่าเพลงนี้ไม่รู้ว่าแนวเพลงจะเป็นอย่างไรแต่ว่าน่าจะกลางๆไหมอาจจะไม่ได้มาหูแตกทุกเพลงหรือเปล่าเดี๋ยวไปดู Mr. Vampire ค่ะ Let's go ธีม MV มา clean clean เนาะทั้งหมดเลย โอ้ Open your
아주 상쾌하 게 번쩍 잠에 섞인 기 분 기지개 를 켜며 발을 내디뎌 난 찾은 걸까 true love
eye เหรอ โอ้ สวยมากเลยอ่ะลูกสาวฉันอ่ะ
이 멋진 날 이 될 것 같은 걸. 이건 사랑일까 우린 영원히 영원할까 yeah 난 느낌이 와
ดนตรีสวย
나 혼 자 뭔가 다른 듯해 하얗고 예쁜 빛 점점 더 달콤해진
เริ่มกลับมาเสียงสูงละ
새들처럼 뛰는
สวยมาก
Bite me, bite you, boom boom. 연한 세포 모조리 묻혀 있었어 땅속 깊숙이.
하긴 사랑 그따위 피곤했어 너를 만날 때까진. 어서 나를 깨물어봐 Mr. Vampire 하나하나 깨물어봐
Mr. Vampire
Mr. Vampire. The we're on made in heaven. 우린 너무 잘 어울려 Mr. Vampire. 수줍은 그 face 용기 내 be brave.
โอ้ setting เยอะนะ
이대 로 날 놓치면 미치 게 후회한다.
แต่ว่าส่วนใหญ่จะเป็น setting ที่ ไม่ค่อยชินตาสำหรับ ITZY
Don't you know you have a superpower?
เพราะจะมีความ clean มากๆ
정말 나도 너 와 함께 하고 싶어. 내 맘을 힐껏 봐. 심플하고 어렵지 않거든.
โทนเสียงเยจี
이미 힌트는 뭐 충분한 것 같아. 하얗고 예쁜 점점 더 달콤해진
เห็นคอรัสในการร้องเยอะขึ้นอ่ะสำหรับ ITZY อ่ะ
Bite me, bite you.
ไบมี
연애 세포 모조리 묻혀 있었어 땅속 깊숙이.
It's okay.
สกี้
에이 하긴 사랑 그따위 피곤했어 너를 만날 때까지.
어서 나를 깨물어봐 Mr. Vampire. 하나하나 깨물어봐 Mr. Vampire.
야.
그 위험이 made in heaven. 우린 너무 잘 어울려 Mr. Vampire. 같이 춤을 출까? 창백한 피부가 햇살에 그을리도록 구릿빛 눈부시도록 느껴봐 이 순간이 떨림.
แวมไพร์ก็ต้องอยู่ในป่าเนาะ
참을 수 없어 좀처럼. Yeah, yeah, 입 맞춰 for the first time. 우린 바보처럼 사랑밖에 몰라.
연애 세포 모조리 묻혀 있었어 땅속 깊 숙이.
เออ
에이 하긴 사랑 그따위 피곤했어 너를 만날 때까지. 너를 절대 놓치지 마 Mr. Vampire. 사람들에게 물어봐 Mr. Vampire.
Yeah.
그 위험이 made in heaven. 내가 제일 어울려 넌 Mr. Vampire.
มันไม่เหมือนนั้นเลยอ่ะมันเหมือนหูมันเหมือนอะไรหรือว่าคลังหรือกูคิดเองไม่รู้จบแล้วกับ Mr. Vampire นะคะก็อาจจะฟังง่ายแต่อาจจะไม่ค่อยมีอะไรสำหรับฉันในการฟังครั้งแรกเนาะแต่ว่า MV อะดีหมายถึงว่า MV ที่เป็น MV แล้วก็ดูมีความ clean เหมือนเขาคุมธีมอัลบั้มนี้ให้ MV มันดู clean clean ดูฉากหลังอะ <laughs> ดู background ฉากหลังดูไม่ค่อยมีอะไรแต่จริงๆอะคือ ITZY เขาก็เล่นใหญ่มาตั้งนานตั้งแต่ช่วงแรกๆเนาะมัน MV mood แบบนี้มันก็เลยดูไม่ค่อยเป็น K-pop ในยุคสมัยนี้ที่ storyboard เยอะๆ transition โหดๆอะไรอย่างเงี้ยก็ถือว่ามันตัด mood อยู่โอเคมาถึง title หลักละ Untouchable Untouchable หรือเปล่าไม่ใช่เดี๋ยวไปดู Untouchable กันดีกว่าว่าจะเป็นอย่างไรนะคะก็ส่วนหนึ่งหลังจาก React 2เพลงที่ผ่านมาก็อุ่นใจละที่ไอ้ Born to Be นางทำถึงมากๆทำเกินที่ฉันคิดไว้ด้วยซ้ำไปอ่ะคือสะใจอ่ะแบบสะใจทั้ง choreograph ทั้งเพลงก็เดี๋ยวไปดูว่าจะเป็นอย่างไรนะคะแต่ส่วน Born to Be ที่ไม่ได้พูดถึง MV เพราะว่าเข้าใจได้ playlist เดี๋ยวดูว่าอันนี้ จะโดนสาปไหมไปค่ะ let's go โอ้ <coughs> วิภาวดีไปไม่รอดแล้ว อืม อืม อืม
Uh-huh.
โอ้สาวเท่มาก
One, two, three, let's go.
โอ้
날 더 건드려 눈앞을 가려보지만 내 발걸음 앞에
คุมธีม MV จริง สวยมากอะบั้มนี้ YG สวยมาก
내가 무얼 하든지 now you just keep your eyes on me. 난 못 건드려 절대 못 건드려 어디 날 한번 지켜봐. 이미 난 몰아쳐
อื
I'm on fire.
ม
나를 막는 건 누구든 내겐 아무런 의미 없을 뿐이야.
แรง
Why not? 난 자신 있어 뭐든 Show what I have. 날 알수록 놀라워. 멈출 생각 따윈 없거든. Here we go now. I'm untouchable. 막아서지 못해 시작됐어. 지금 flow대로 Just going on and on. Mess it up now. 쉽게 나가. 어떤 것도 I don't care about. I'm untouchable. 깨지지 않는 form.
อืม
Bum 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 body 막을 수 없어 nobody.
โอ้
Bum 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 body. Nothing gonna stop me, no nobody. 나만이 내 vision 끝나지 않을 미션 두려울 게 없다고.
อาจจะยังไม่ใช่ฮุก แต่เป็น ITZY มาก การร้องอ่ะ
Your eyes on me. 지루 따윈 안 봐 난 끌린 대로 가 만족할 때까지.
โอ้ transition โหดมาก
원한 길로. You know I'm not scared. 이미 난 몰아쳐.
เออเออ
나를 막는 건 누구든 내겐 아무런 의미 없을 뿐이야.
นกดักแอ่น
Why not? 난 자신 있어 뭐든 Show what I have.
อ๋อดีขึ้นดีขึ้น pre-hook ดี
생각 따윈 없거든. Hey, I'm untouchable. 막아서지 못해 시작됐어. 지금 flow대로 Just going on and on. Mess it up now. 쉽게 나가. 어떤 것도 I don't care about. I'm untouchable. 깨지지 않는 form.
อืม
막을 수 없어 nobody. Bum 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 body.
Transition โหดมาก
Nobody. 더 크게 shout it out 겁날 게 없잖아.
ทีม production น่าจะวางแผนมาดีมากอ่ะ เออ ยังไง โอ้ ความสวยโอ้
한계 없이 run.
โอ้
Untouchable. 막아서지 못해 시작됐어. 나의 flow대로 Just going on and on. Mess it up now. 쉽게 나가. 상관없어 I don't care about. I'm untouchable. 꺾이지 않는 form. Bum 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 body. 막을 수 없어.
ฉันชอบความแบบ เต้นไปในขณะที่อย่างกำลังระเบิด
Nothing gonna stop me, no nobody. Bum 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 body.
막을 수 없어 nobody.
ปั๊มปั๊มปั๊มบารี
Nothing gonna stop me, no nobody.
โอ้ จบโชว์แล้วค่ะคุณนะ เออเอาสิ คุมธีม บั้มนี้เขาคุมธีมมาแบบนี้จริงๆ เหมือน ให้ feel เหมือนตอน Reaction Treasure แต่ว่า ดีกว่า Treasure นิดนึง แต่ก็กำลังงงกับตัวเองอยู่ว่าจะอย่างไรดี บัมบัมบัมบารีบัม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 ดารีเอาที่จับได้ก่อนส่วนเพลงอาจจะขอดู choreograph อีกทีนึง แล้วก็เดี๋ยวคอมเมนต์ MV ฉันว่าเขาน่าจะเซต MV ให้เป็นแบบนี้เลย หมายถึงว่า มีความตั้งใจในการทำ MV ให้ดูเป็น cozy minimal มาตั้งแต่แรก ตั้งแต่ตัวแรกตัว 2 ตัว 3 มาจนถึงนี้ ซึ่งแฟน K-pop อาจจะไม่ชินกับตัว MV ที่เป็นแบบนี้ ซึ่งฉันก็ไม่ชินเหมือนกัน เพราะความรู้สึกเหมือนโดนลดงบประมาณไป แต่ว่าในความเป็นจริงคือเขาตั้งใจทำมา 3 เพลงก็น่าจะชนะก็เห็นในความตั้งใจของคอนเซปต์อัลบั้มนี้ของเขาเนาะ แต่ว่านั่นแหละ พอคนที่ดูออกไปเขาก็รู้สึกว่ามันเหมือนดู MV มันดูเหมือนไม่มีอะไรเลยอะนึกออกไหม เออใช่แต่มัน transition มันโหดนะ มัน MV มันคล้ายๆกันทั้ง 3 ตัวเลยอะการใช้ transition การใช้มุมกล้องก็เลยรู้สึกว่าเออคล้ายกันหมดนั่นเอง ส่วนเพลงเป็น ITZY จ๋ามากเป็น ITZY ในเรื่องของการร้องแล้วก็มีท่อนนี้ขึ้นมานิดนึง มีคนนี้พูดขึ้นมาร้องมีคนนั้นพูดขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยเป็น ITZY มากๆ แต่ว่า hook เราฟังแล้วเราไม่ซื้อดีกว่า hook นะมันเราพยายามหาจับท่อนที่ชอบและเราชอบ pre-hook อย่างเดียว กับบัมบัมบัมบารีบัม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 บารีซึ่งเพลงนี้ก็ mood เป็นแบบนี้ก็ไม่น่าจะทำ hook ให้มัน catchy ได้กว่านี้แล้วฉันรู้สึกนะ มันเป็นดนตรีอย่างหรือว่าอีกมุมนึงก็ทำให้เป็นปล่อยดนตรีไปเลย ตึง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 ใช้ choreograph แทนแต่เขาเลือกจะใช้ท่อนร้อง ซึ่งมันกลายเป็นว่า hook ยาว เออใช่อาจจะยังไม่ซื้อแก ก็ไม่น้อยฉันมี Born to Be สำรองไว้แหละ ได้เหรอ เหมือนตูตินจะคิด choreograph อันนี้นะ ถ้า Born to Be เป็น title แล้วไปลงทุน MV ให้ดีเลยอ่ะ จบสุดยอด แต่ยุคสมัยนี้ Pre-release เลิศก็ถือว่าเลิศยังไงรายได้ก็เข้ากระเป๋าศิลปินอยู่ดี โอเค เดี๋ยวเราไปดู UNTouchable แบบ Dance Practice กันดีกว่าว่าจะเป็นอย่างไรนะครับเพื่อนๆค่ะเดี๋ยวเราไปดู Dance Practice กันนะครับ ไป let's go
One, two, three, let's go. 날 꼭 건드려 눈앞을 가려보지만
อ้าวเห็นไหม
You're gonna know, you're all gonna know.
โอ้เต้น เก็บ beat หมดเลยอะ เก็บทุกคำเลย เปิบ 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 โอ้ โห choreograph อะ ตูตีน่ะเคยทำตอน Not Shy แล้วเราว้าวมากเพราะว่า ได้เห็น blocking แปลกๆเยอะมาก โหดูการเก็บขาเขาดิ โอ้ ท่อนนี้ใครไม่มองยูนา บ้าง นางทำ blocking สวยถึงจะมี4คน เต้นทุกคำเลย โอ้โอ้โอ้ ชอบพี่ฮุก ลายเท่ากันเป๊ะ เปิบผมเวฟ ถูหูเห็นขาเมื่อกี้ไหม โอ้โห เป็นท่าที่อ้อหล่อมากเลยอะ โอ้โห groove โหดมาก groove แบบ เคลื่อนไหวทุกอย่างแต่ตัวอยู่นิ่ง potential เพลงนี้มันควรเป็น B-side มากๆเลยอ่ะ มันให้ feel แบบ sorry not sorry อ่ะนึกออกปะ ถ้าอยากเห็น choreograph ท่านี้ชาระให้แก่รยูจินเต้นชัดมาก สไตล์เขาเลยอ่ะ ฉันว่า choreograph แบบนี้สไตล์รยูจินเลยแบบรยูจินจ๋าเลยอ่ะ โอเค จบไปแล้วนะคะกับการ reaction ทั้ง 3 เพลงของ ITZY ก็ฉันซื้อ Born to Be นะ Untouchable อ่ะน่าจะเป็น B-side ดีกว่า ถ้านับจาก Sorry Now Swipe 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 มันควรเป็น B-side ถ้า mood B-side ของอัลบั้มเก่า ITZY อ่ะ Sorry not sorry มันให้ไว้แบบคล้ายๆแบบนั้นมากเลยอ่ะ ซึ่งก็ไม่เป็นไร ยังมี Born to Be อยู่ ก็ถ้าไม่ get หรือว่าไม่ซื้อ Untouchable หรือไม่ซื้อ Vampire ก็ไปฟัง Born to Be ถ้าอันนั้นก็ไปฟังอันนู้นจบ เขาออกมา 3 เพลงก็ฟังกันให้หมด ก็ต้องชอบสักเพลงแหละ มันจะมีเหรอไม่ชอบสักเพลงน่ะ ไม่มีหรอก ใครที่เป็นแฟนคลับ ITZY ก็คอมเมนต์มาคุยกันได้ว่าเห็นกับเพลงนี้บ้างนะคะ ก็เราชอบ Born to Be ถ้าเรียงก็อาจจะเป็น Born to Be Untouchable แล้วก็ Mr. Vampire ส่วนโซโล่แต่ละคนก็ขอไปฟังแยกนะคะ เดี๋ยวถ้าฟังครบก็อาจจะมาจัดอันดับให้ว่าชอบของใครที่สุดนะคะ ก็ยังไงก็ใครเป็น MIDZY ก็คอมเมนต์มาได้ว่ายังไงบ้างพูดไปแล้ว แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่องดิฉันด้วยนะคะ ก็คลิปน่าจะยาวอยู่ก็กดไลค์กัน กด subscribe ด้วย อยากได้โล่ทองแล้วช่วยกันหน่อยนะคะ MIDZY ในฐานะที่เป็นทาสรักเค้กก็แล้วกันนะคะก็เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะอัมนันจัจนีอัมบาราบัมบาราบัมบารี no อัมบาราบัมชอบ Born to Be นะแต่จำไม่ได้แล้วว่าร้องยังไง
Yeah, let's turn it up now. Born to be, born to be, born to be. Oh, oh.